กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงวันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำกันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมเริ่มกันเลยนะคะก่อนที่เราจะมาร้องเพลงกันเรามาท่องให้คล่องก่อนนะคะเด็กๆคุณครูดาวพูดเด็กๆพูดตามครูดาวเลยได้เลยนะคะเด็กๆวันเข้าพรรษา โปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษา โปรดจงได้จดจำ เดือนแปด น้องเอ๋ย แรมหนึ่งค่ำ เดือนแปด น้องเอ๋ย แรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำ อยู่ที่วัดทุกคืน พอครบ3 เดือน ท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่น ท่านจะผิดศีลเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆเรามาท่องกันอีกหนึ่งรอบนะคะ วันเข้าพรรษา โปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษา โปรดจงได้จดจำ เดือนแปด น้องเอ๋ย แรมหนึ่งค่ำ เดือนแปด น้องเอ๋ย แรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำ อยู่ที่วัดทุกคืน พอครบ3 เดือน ท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่น ท่านจะผิดศีลเอ่ยเก่งมากค่ะเด็กๆตบมือให้เลย ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะไปร้องเพลงแล้วก็ประกอบท่าทางกันเลยนะคะเด็กๆ
เด็กๆ พร้อมที่จะร้องเพลงวันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำกับคุณครูดาวยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาช่วยคุณครูดาวร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบตามเพลงด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ เริ่มเลยนะคะเด็กๆ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้องเอแรมหนึ่งค่ำ เดือนแปดน้องเอแรมหนึ่งค่ำพระสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดทุกคืน พอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านจะผิดศีลเอ่ยเก่งมากค่ะเด็กๆ ช่วยครูดาวร้องอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะเด็กๆ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำวันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำเดือนแปดน้องเอแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดน้องเอแรมหนึ่งค่ำพระสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดทุกคืนพอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืนไปค้างที่อื่นท่านจะผิดศีลเอ่ยเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะเยี่ยมเลยค่ะเก่งทุกคนเลยค่ะเด็กๆค่ะ
เก่งมากค่ะเด็กๆ งานวันนี้ค่ะเด็กๆ ตามคลิปวิดีโอต่อไปนี้เลยนะคะ งานอันนี้คุณครูไม่บังคับนะคะเด็กๆ แล้วแต่ความสามารถของเด็กแต่ละคนค่ะ
ค่ะเด็กๆงานวันนี้คุณครูดาวขอให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอการร้องเพลงวันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำแล้วก็ทำท่าทางประกอบเหมือนที่ครูดาวทำเลยค่ะถ่ายคลิปวิดีโอแล้วส่งมาให้ครูดาวดูนะคะเด็กๆคุณครูดาวรออยู่นะคะเด็กๆวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณครูดาวขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆ
แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ